สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ครูก็จะพานักศึกษามาเรียนรู้ในสาระความรู้พื้นฐานในวิชาภาษาอังกฤษเพื่อชีวิตและสังคมในระดับชั้นม.ปลายนะคะ ในเนื้อหาที่ครูเลือกที่จะมาสอนนักศึกษาในวันนี้นะคะ เป็นการถามทางในภาษาอังกฤษนะคะ โดย ปกติแล้ว เราก็จะพบเห็นชาวต่างชาติมากมายนะคะ ที่เขาเข้ามาใช้ชีวิตประจำวันอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องเจอพบปะผู้คนมากมายนะคะ บางครั้งเขาอาจจะมาถามทางเรานะคะ ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องที่จะมีความรู้พื้นฐานในเรื่องการถามทางไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้สื่อสารกับนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงวัฒนธรรมที่ดีงามนะคะ โดย การถามทางในภาษาอังกฤษนั้น เราจะเรียกว่า asking for direction in English นะคะ ค่ะสำหรับการถามทางในภาษาอังกฤษนะคะ มันจะมี ประโยคหลายๆประโยคนะคะ ที่ใช้ในการถามทาง โดยประโยคแรกที่ครูจะ ให้นักศึกษาได้เรียนรู้คือเขาจะพูดว่า how do I get to นะคะ ตามด้วยสถานที่นะคะ หมายถึงว่าฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไรนะคะ นอกจากประโยคแรกนี้แล้วนะคะ ก็จะมีอีกประโยค อีกหลายๆประโยคที่ครูจะนำมายกตัวอย่างนะคะ เช่น Could you direct me to นะคะ คุณสามารถบอกทางไปหน่อยได้ไหมคะ อย่างนี้นะคะ ต่อมา Could you tell me how to get to หมายถึงกรุณาบอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าจะไปที่นั่นได้อย่างไร แล้วก็ประโยคที่ ถือว่าสุภาพขึ้นมาหน่อยนะคะ เราสามารถใช้คำว่า excuse me how can I get to ตามด้วยสถานที่นะคะ จะหมายถึงว่าขอโทษนะคะ ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไร หรือเราอาจจะใช้คำว่า how you tell me the way to ตามด้วยสถานที่นะคะ หมายถึงว่าช่วยบอกทางไปหน่อยได้ไหมคะ และอีกหนึ่งประโยคที่เขาใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะ อาจจะใช้คำว่า can you tell me the way to ตามด้วยสถานที่นะคะ หมายถึงว่าช่วยบอกทางไปหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ ต่อมาครูก็จะมาให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับ vocabulary นะคะ vocabulary ก็หมายถึงคำศัพท์ที่เราจะพบได้บ่อยๆในการถามทางนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ คำศัพท์คำแรกนะคะ ที่เราจะมาเรียนรู้กันคือคำว่า traffic light นะคะ traffic light หมายถึงไฟจราจรนะคะ ต่อมา Crossroad นะคะ crossroad หมายถึงทางแยกหรือสี่แยกนะคะคำต่อไปค่ะ junction junction คือแยกนะคะคำต่อไปค่ะ underpass underpass หมายถึงอุโมงค์ใต้ถนนนะคะคำต่อมานะคะ roundabout roundabout หมายถึงวงเวียนค่ะ flyover flyover หมายถึงทางยกระดับนะคะ ต่อมา bus stop bus stop คำนี้ง่ายๆนะคะ หมายถึงป้ายรถเมล์ป้ายรถประจำทางนะคะ ต่อมา ticket machine ticket machine หมายถึงเครื่องขายตั๋วนะคะ sidewalk sidewalk หมายถึงทางเท้านะคะ ต่อมารถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ รถไฟฟ้าใต้ดินจะใช้คำว่า subway หรือ underground นะคะคำต่อมา station station หมายถึงสถานีนะคะอีกคำหนึ่งนะคะที่เราจะเห็นได้ง่ายๆ คือคำนี้นะคะ zebra crossing zebra crossing คือทางม้าลายนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างคำที่เราจะสามารถพบเห็นได้ตามบทสนทนาที่เขาจะใช้ในการถามทางโดยปกติการถามทางก็จะหมายถึงว่าเราจะไปสถานที่นั้นที่นี้อย่างไรนะคะ และคำศัพท์เหล่านี้ก็จะถือว่าเป็นคำศัพท์ที่เราที่จะพบเจอบ่อยในการถามทางนะคะ ต่อมานะคะหมายถึงต่อมาครูก็จะให้นักศึกษาได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ในการให้ทางนะคะ สัญลักษณ์ในการให้ทางภาษาอังกฤษพูดว่า giving direction นะคะ giving direction สัญลักษณ์แรกนะคะ สัญลักษณ์แรกคือตัวนี้นะคะ อันนี้คือเครื่องหมายเลี้ยวซ้ายนะคะ เลี้ยวซ้ายภาษาอังกฤษใช้ว่า turn left นะคะ turn left คือเลี้ยวซ้ายนะคะ ต่อมานะคะคำนี้นะคะ go straight on go straight on หมายถึงตรงไปนะคะคำถัดมา turn right turn right หมายถึงเลี้ยวขวานะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาคือ go through นะคะ go through go through นี่หมายถึงการเดินผ่าน เดินทะลุผ่านนะคะ เดินทะลุผ่านไปเลยนะคะ ต่อมาคำนี้นะคะ เครื่องหมายข้าม cross cross หมายถึงข้ามนะคะใช้กับการข้ามถนนนะคะ ต่อมา go past go past go past หมายถึงเดินไปนะคะ เดินตรงไปนะคะ ต่อมา go towards go towards หมายถึงเดินตรงไป เดินไปทางตรงเช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาคำนี้นะคะ turn around turn around turn around หมายถึงการโค้ง U-turn นะคะ และคำต่อมาใช้สำหรับการเดินขึ้นบันไดนะคะ คือ go up go up หมายถึงการเดินขึ้นบันไดนะคะ และคำตรงข้ามกับ go up คือ go down นะคะ go down คือการเดินลงบันไดนะคะ ค่ะ เมื่อเราได้เรียนรู้ถึงคำศัพท์ต่างๆ หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ในการถามทางนะคะ ต่อมาครูก็จะมายกตัวอย่างบทสนทนาในการถามทางและการบอกทางนะคะ ยกตัวอย่างแรกนะคะ A พูดว่า Excuse me, is there a supermarket near here? เขาหมายถึงว่าขอโทษนะคะ มีซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ไหมคะ B ก็จะตอบว่า Yes, there one near here. ครับ มีที่หนึ่งใกล้ๆนี้แหละครับ A ก็จะถามเส้นทางนะคะ เหมือนประโยคที่เราได้เรียนรู้มาคือ How do I get there? How do I get there หมายถึง ฉันจะไปที่นั่นได้อย่างไรนะคะ B ก็ตอบ At the traffic light. Traffic light ก็คือสัญญาณไฟจราจรนะคะ สัญญาณไฟจราจร At the traffic light ตรงสัญญาณไฟจราจร Take the first right and go straight on. Take the first right หมายถึงเลี้ยวขวาแรก เลี้ยวขวาแรกนะคะ And go straight on. Go straight on ก็คือเดินตรงไป Is on the left. Is on the left หมายถึงว่า จะอยู่ทางด้านซ้ายมือนะคะ B ก็ตอบว่า Thank you. ขอบคุณค่ะ B ตอบว่า Don't mention it หมายถึงยินดีครับนะคะ นี่ก็เป็นบทสนทนาง่ายๆ ที่เราอาจจะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันนะคะ ต่อมาหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์และก็ตัวอย่างบทสนทนาอย่างง่ายๆนะคะ ครูก็จะมีใบงานนะคะ ใบงานก็คือ homework homework นะคะ ที่จะให้นักศึกษาได้ไปเรียนรู้ ซึ่งคำศัพท์เหล่านี้ก็จะเป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนมานะคะ ครูก็ให้การบ้านนักศึกษาเข้าไปทำนะคะ โดยให้นักศึกษาบอกว่าสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ให้มาทั้ง 6 สัญลักษณ์เนี่ยคือสัญลักษณ์อะไรบ้าง โดยให้เขียนลงในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ โอเค อย่างเช่นตัวแรกเนี่ยเลี้ยวซ้ายภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร อาจจะเขียนว่า turn left นะคะ turn left แล้วก็ทำต่อไปอีก 6 ข้อเลยค่ะ แล้วก็นำการบ้านเหล่านี้ไปส่งครูในการพบกลุ่มครั้งหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ